เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนี่ครับผมพวกผมเช่นเคยเนาะTANDIKATER ในวันนี้อยู่กับการจัดอันดับประจำวันอาทิตย์กันเช่นเคยเนาะก็ในวันอาทิตย์นี้นะครับก็จะเป็นจัดอันดับเกมแนวไม่ใช้เน็ตแล้วก็จะเป็นเกมแนวเนื้อเรื่องสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมแนว story เนื้อเรื่องนะครับก็ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับก็ก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนั่นเองนะครับก็สำหรับใครที่อยากขอเกมเข้ามานะครับสามารถขอมาได้ใต้ล่างของทุกคลิปเลยนะครับแล้วก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะก็ไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย เราก็มาอยู่สำหรับเกมที่หนึ่งหรือว่าเกมแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับเกมแรกเนี่ยก็จะเป็นเกมที่มีชื่อว่า Désiré นั่นเองนะครับก็สำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวผจญภัยผสมแนวที่มีเนื้อเรื่องด้วยนั่นเองนะครับก็ในตัวเกมนี้นะครับจะพูดถึงเด็กชายคนหนึ่งนะครับเขาเนี่ยดวงตาที่บอดสีทำให้เขาเนี่ยมองดูในโลกของเขาเนี่ยเป็นสีขาวดำนั่นเองแล้วเขาเนี่ยก็ต้องใช้ชีวิตให้ได้เลยในตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่จะเล่นเป็นตัวละครหลักนะครับแล้วก็ดำเนินตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับเราเนี่ยจะเล่นตั้งแต่เล็กไปจนถึงแก่เลยนะครับคือเนื้อเรื่องของเกมนี้ก็จะเป็นการดำเนินชีวิตของเด็กชายคนนี้นั่นเองนะครับด่านในตัวเกมนี้นะครับจะมี มากถึง ห้าสิบ กระดานแล้วก็มีปริศนาให้เราไปแก้ไขข้างในเยอะแยะมากมายเช่นเดียวกันภาพมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองด้านข้างนะภาพกราฟิกถือว่า สวย อยู่เหมือนกันนะมันจะออกแนวลายเส้นการ์ตูนหน่อยๆนั่นเองนะครับไปลองเล่นกันดูได้นะ เกมที่สองกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Brother นั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมผจญภัยที่มี story เนื้อเรื่องจะประมาณว่าเขาเนี่ยจะไปหาน้ำแห่งชีวิตนะครับเพื่อมารักษาพ่อของเขานั่นเองนะครับก็ในตัวเกมนะครับก็จะดำเนินเนื้อเรื่องเป็นของตัวของพี่น้องคู่หนึ่งนะครับที่เขาเนี่ยต้องออกเดินทาง ตามหาน้ำแห่งชีวิตนั่นเองนะครับในตัวเกมนะครับก็จะมีพวกอุปสรรคต่างๆให้เราไปเจอค่อนข้างเยอะแยะมากมายแล้วก็จะมีปริศนาให้เราไปแก้ไขค่อนข้างเยอะแยะเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับแล้วก็ภาพกราฟิกในตัวเกมนี้นะครับก็ถือว่าโอเคเลยแต่ว่าไม่ได้สวยจนเกินไปนะภาพมุมมองเนี่ยก็จะเป็นภาพมุมมองมุมสูงนะครับก็ถือว่าเป็นเกมนึงที่ค่อนข้างจะเล่นสนุกเล่นเพลินแล้วก็จะมี story เนื้อเรื่องที่ค่อนข้างจะสนุกเหมือนกันนะครับก็สามารถเข้ามาลองโหลดเล่นกันได้นะ
It's the calm before the storm. Things aren't as they were before. You best start bracing.
เราก็มาอยู่ที่เกมที่สามนะ ก็คือเกมที่สามเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่สร้างมาจากเรื่องจริงเลยนะ ก็จะเป็นเกมที่มีชื่อว่า หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า Revolution นั่นเองนะครับสำหรับเกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมที่สร้าง มาจากเรื่องจริงตรงที่ว่าในระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด เนี่ยจะเป็นการปฏิวัติของประเทศอิหร่านนั่นเองนะครับในการปฏิวัติแห่งนี้นะครับเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นอ่าเป็นตัวละครตัวนึงที่เราเป็นนักข่าว แล้วเราเนี่ยก็ต้องไปถ่ายภาพแล้วก็เปิดเผยให้ประชาชนในทั่วโลกเนี่ยได้รับรู้ว่าในการปฏิวัติในตอนนั้นนะครับมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนั่นเอง แล้วก็ในตัวเกมนี้นะครับจะดำเนินเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างจะ ออกแนวภาพยนตร์นะครับออกแนวโรงภาพยนตร์เลยนะครับคืออาจจะดำเนินเนื้อเรื่องเหมือนหนังนะครับ แล้วก็เกมนี้นะครับจะมีคำถามสี่ตัวเลือกให้เราไปเลือกเล่นกันด้วยนะครับ ก็คือแบบถ้าตอบ ยังไงก็ส่งผลกับเนื้อเรื่องอย่างนั้นนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ค่อนข้างจะสนุกภาพมุมมองในการเล่นนะคล้าย The Walking Dead อะไรต่างๆนะก็คือมุมมองเนี่ยมันจะออกแนวภาพยนตร์เลยสามารถเข้ามาลองโหลดเล่นกันดูได้นะเป็นเกมที่ค่อนข้างจะสนุกอยู่เหมือนกันนะครับเนาะก็ลองโหลดเล่นกันดูได้นะ
Can you hear the sound? Can't stop us now.
ก็เกมที่สี่ก็จะเป็นเกมที่มีชื่อว่า Father and Son นั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมที่มีเนื้อเรื่องประมาณว่าเราเนี่ยจะรับบทเป็นลูกชายนะครับที่เขาเนี่ยไม่เคยเจอหน้าของพ่อเลย แล้วอยู่ดีเนี่ยพ่อเขาก็ส่งจดหมายมาเป็นจดหมายเชิญให้ไปงานพิพิธภัณฑ์นั่นเองแล้วเราเนี่ยก็ต้อง ไปเจอพ่อให้ได้นั่นเองนะครับมุมมองในการเล่นจะเป็นมุมมองภาพด้านข้าง ภาพกราฟิกมันจะออกแนว สอง ดี นะครับเหมือนออกแนว ผู้ลายผู้กันหน่อยๆนั่นเองนะครับก็สามารถเข้าลองเล่นกันได้นะ
We're not backing down, know what we're doing. Things about to change, it's evolution. Once you shake the ground, you feel it moving. We're the revolution.
ก็เกมครึ่งทางในวันนี้นะครับก็จะมีชื่อว่า Old Man Journey นั่นเองนะครับก็สำหรับเกมนี้นะครับเป็นเกมที่ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมแนวแก้ไขปริศนาโบสมแนวผจญภัยนั่นเองนะครับที่จะมีเนื้อเรื่องที่ประมาณว่าเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นปู่คนหนึ่งที่ได้รับจดหมายอีกแล้วนะ <laughs> คือมันจะเหมือนเกมคล้ายๆเกมตัวของเกมที่สี่แต่ว่าเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะได้รับจดหมายแล้วในการเดินทางของเราเนี่ยก็จะมีเนื้อเรื่องขึ้นมา เรื่อยๆนั่นเองนะครับ คือเกมนี้ผมได้ไปเล่นแล้วนะก็เป็นเกมที่ค่อนข้างจะสนุกเหมือนกันนะครับ ในการเดินทางเขาเนี่ยก็จะไปเจอพวกปริศนาให้เราแก้ไขปริศนาด้วยนั่นเองนะครับเนาะก็สามารถเข้าไปลองเล่นกันได้ภาพมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองด้านข้างภาพกราฟิกมันจะออกแนวภาพวาดนะก็มาลองเล่นกันดูได้นะเป็นเกมที่ค่อนข้างสนุกแล้วก็ดีมากๆเลยนะครับเนาะ
If it couldn't break your heart, is it really, is it really love? If it can't tear you apart, is it really, is it really love? Just watch me march towards the battle. I'm gonna tear down this castle. I'm gonna tear down this castle.
เกมที่หกเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Office Rockets of Whisper นั่นเองนะครับ ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ แล้วเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวผจญภัยบวกผสมแนวแก้ไขปริศนาด้วยนั่นเอง จะเป็นเกมภาคต่อจากภาคก่อนๆนะ มันจะเล่าเรื่องไปย้อนรอยจากภาคแรกนั่นเอง เกมนี้นะครับจะมีปริศนาให้เราแก้ไขค่อนข้างจะเยอะแยะมากมายนะ มันจะเป็นเกมที่เน้นแก้ไขปริศนาจนกว่าเราจะบรรลุเป้าหมายนั่นเองนะครับ ก็คือเหมือนทำ quest นั่นแหละนะครับเนาะแล้วก็ภาพมองในการเล่นเกมนี้นะครับ จะเป็นภาพมองมุมสูง ภาพกราฟิกเนี่ยมันจะออกแนวสไตล์ลายเส้นลายเส้นหน่อยๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมหนึ่งที่ค่อนข้างจะเล่นสนุกแล้วก็มี story เนื้อเรื่องที่น่าติดตามมากๆนะครับ ก็สามารถเข้าไปลองโหลดเล่นกันดูได้นะ
Brick by brick, I built these walls. Now I know that I'm enough. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down. If it couldn't break your heart, is it really, is it really love? If it can't tear you apart, is it really, is it really love?
เราก็มาอยู่ที่เกมที่เจ็ดนะ เกมที่เจ็ดเนี่ยก็จะเป็นเกมแนวผจญภัยแนวลอบเร้นแล้วก็บวกผสมแนวแก้ไขปริศนาด้วยนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Republic นั่นเองนะครับ ก็เนื้อเรื่องก็จะเป็นประมาณว่าเราเนี่ยจะช่วยเหลือเด็กสาวที่มีชื่อว่าโฮปออกจากสถานที่โรงงานลึกลับของรัฐบาลให้ได้นั่นเองนะครับ ก็คือเราเนี่ยจะเป็นผู้เล่นที่คอยช่วยเด็กสาวคนนั้นนั่นเองนะครับ ในการช่วยเนี่ยเราเนี่ยก็จะเป็นกล้องนะครับที่คอยสอดส่องว่ามีคนหรือว่ามีอะไรอยู่นะครับก็ถ้าเราเจอนะครับเราก็แค่บอกเด็กสาวนั้นให้หนีไปให้ได้นั่นเองนะครับเนาะภาพกราฟิกในตัวเกมนี้นะครับถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่ค่อนข้างจะสวยมากๆเลย ภาพในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองบุคคลที่สามนั่นเองนะครับ ก็สามารถเข้าไปลองโหลดเล่นกันได้นะเนื้อเรื่องก็ค่อนข้างจะสนุกเหมือนกันนะครับเนาะ
I don't know where I am, I don't know where you take me, I don't know where you take me. I just follow your trail and I'm losing your mind and I'm losing your head.
เราก็มาอยู่ที่เกมที่ แปดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Tuber Brook นั่นเองนะครับ ก็สำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวผจญภัยผสมแนวไซไฟที่จะมีภาพออกแนว handmade นั่นเองนะครับ คือภาพมันจะออก คล้ายๆแบบว่าตัวการ์ตูนปั้นนะครับ ในตัวเกมนี้นะครับจะไปอยู่ในช่วงสมัยยุคแห่งสงครามเย็นในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะเข้าไปสู่ในจักรวาลคู่ขนานนั่นเองนะครับ เราเนี่ยจะเล่นเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อว่าฮานนั่นเองนะครับ ที่เขาไปพักผ่อนแต่ว่าแทนที่เขาจะได้หยุดพักผ่อนนะครับ เขาก็ต้องไปช่วยโลกนั่นเองนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นเกมหนึ่งที่ค่อนข้างจะมีเนื้อเรื่องน่าติดตาม แล้วก็จะมีกราฟิกที่ค่อนข้างจะน่าเล่นมากๆเลยนะครับภาพมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองด้านข้างนั่นเองนะครับ ก็สามารถเข้าไปลองโหลดเล่นกันได้นะ
I don't know where I am, I don't know where you take me, I don't know where you take me. I just follow your trail and I'm losing your mind and I'm losing your head. Let me escape from this unlove, 'cause I'm a prisoner.
เราก็มาสู่ที่เกมรองอันดับสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า The Wonder นั่นเองนะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นวิญญาณเร่ร่อนตัวหนึ่งนะครับที่สูญเสียความทรงจำไปนั่นเองนะครับแล้วเราเนี่ยก็ต้องเดินทางสำรวจดินแดนต่างๆนะครับแต่ละดินแดนนี้ก็จะมีเส้นทางสามารถเลือกได้แล้วเราเลือกเนี่ยจะนำไปสู่ความจริงที่อยู่ในตัวเกมนั่นเองนะครับเนื้อเรื่องก็จะเปลี่ยนตามที่เราเลือกนั่นเองนะครับเนาะก็จะเป็นเกมแนวผจญภัย อาร์ พี จี นั่นแหละนะครับก็สามารถเข้ามาลองโหลดเล่นกันดูได้ ภาพกราฟิกในตัวเกมนี้นะครับมันจะออกแนวภาพวาดสีน้ำนะครับไปลองเล่นกันดูได้นะเป็นเกมค่อนข้างจะสนุกอยู่เหมือนกันนะ
Let me be myself. I'm not a puppet. Let me be myself. I'm not a puppet.
เราก็มาอยู่ที่เกมสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับเกมที่ชื่อว่า The Mosaic นั่นเองนะครับสำหรับเกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นหนุ่มพนักงานออฟฟิศนะครับที่อยู่ในสังคมที่มีการควบคุมอย่างเข้มงวดโดยการดูแลของบริษัทขนาดใหญ่นั่นเองนะครับวันหนึ่งเนี่ยเราเบื่อกับการแบบว่า เจอคนคุมอย่างเข้มงวดแล้วเราเนี่ยไปทำตามที่เราต้องการเปลี่ยนแปลงมันให้ได้นั่นเองนะครับในตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่ค่อนข้างจะเล่นแบบว่าเดินจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งนะครับแล้วก็ภาพกราฟิกในเกมนะครับมันจะออกแนวสไตล์ polygon ภาพมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองด้านข้างนั่นเองนะครับสามารถไปลองโหลดเล่นกันได้
I just want to look my way and never back to you. Ooh, I'm not about, but let me be myself. I'm not about.
ก็เป็นบ้างสำหรับ สิบ เกมไม่ใช้เน็ตที่เป็นเกม แนว story เนื้อเรื่องที่เอามาให้ท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นกันอีกเช่นเคยเนาะก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชอบกันนั่นเองนะสำหรับใครที่ชอบนี่ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะจบเพียงนี้ก่อนเจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมอะไรก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดี ครับผม
I don't know where I am, I don't know where you.